สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดีๆ กำลังเข้าหน้าหนาวนะจ๊ะ สาวดาพากินพาแซ่บสวัสดีค่ะ วันนี้พา เอ่อ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมาเที่ยวทะเลนะคะทุกคน ทะเลบางแสนค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคนค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ
หมีเอาตัวตัวหมีเข้ามาดู
พาหลานมาเล่นน้ำนะจ๊ะ แต่ว่า มารอบเย็นรอบดึกเพราะว่ามากลางวันมันร้อนค่ะ ไปทานข้าวร้าน ร้านอะไรอะ ยำแสนวอนนะคะทุกคนที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลนะคะ ก็อาหารใช้ได้ไม่แพงนะจ๊ะ แล้วก็ทานเสร็จแล้วก็ พาหลานเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยมาเล่นน้ำนะทุกคน เขาอยากเล่นน้ำเขาชอบน้ำทะเลมาก คนเยอะมากทุกคนค่ะ ขนาดว่าไปงานพลุที่พัทยานะเนี่ย ไงจ๊ะ
เจอปิง
ปิงที่ไหน ไม่มีหรอก เวอร์ ขนาดแบบว่าไปเล่น พัทยากันเยอะเลยนะ เพราะว่าเขามีงานพลุเนาะ บางแสนก็ยังคนเยอะเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยจ้ะ มืดนะคะทุกคนมืดนี่นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อากาศเย็นนะทุกคนต้องใส่หมวก มันมองไม่เห็นอะ เพราะว่า ถ้าเราใช้ไฟใช่ไหมแสงมันก็ มันก็ไม่เห็นหน้าอยู่ดีอะ อยากไลฟ์แบบอย่างนี้แหละ มืดๆอย่างนี้แหละ อืม อืมเขาจุดพลุกันทุกคน
เออก็จุด
อืม เอ้ย นอนไลฟ์ไปเลยจ้า
วันละยี่สิบ
หือ โอ้ พระจันทร์ อากาศดีมากเลยทุกคน กูก็ว่าอยู่กูเอาไอ้ปลอกคอมาไปไหนวะ ก็แกเอาของกูไปโพสต์ มีดาวด้วยนะทุกคน
ก็นี่ไงกูยื่นให้มึงไม่เห็นหรอ
เอาอะไรมาให้อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ มองไม่เห็นนะคะ บางแสนจ้า บางแสนตอนเย็นจ้า <laughs>
ตัวอะไรแบบแบบ
ทักทายคุณเจไดนะคะ สวัสดีค่ะ
เข้า
สวัสดีนะคะ
ของแม่เหรอ
อากาศดีมากเลยทุกคน
เนี่ยมีคน
บางแสนยามเย็นจ้า
โอ้ยท้องโผล่
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกัปตันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีรอบเย็นรอบดึกจ้ะ เปิดแสงอยู่นะทุกคน แต่ว่ามัน มันได้แค่เนี้ย <chuckles> ทำไมไม่ไปเล่นน้ำ อืม
เธอใส่ผ้าใบ ก็เข้ามาแล้ว
นอนอยู่นะทุกคนเนี่ย นอนไลฟ์อยู่ อากาศมันดีอ่ะ เนี่ย มี
หืม
ฉันใส่หมวกเย็นเลยนะ แสดงว่าอากาศมันไม่ดีนะ
อะไร
ระวังแม่เธอไม่สบายนะ
ก็หมวกบอกให้เอามาหมวกอยู่ไหน
เนี่ยฉันใส่หมวก หมวกเปียกๆเย็นๆเลย
เอาแม่ใส่หมวกมันมีหมอก หมอก
คนเยอะมากนะคะทุกคนเนี่ยนะ สวัสดีค่ะ อือฮึ ชายทะเลชายหาดบางแสนตอนเย็นนะจ๊ะ อ๋อ มีคนมาจุดพลุเล่นแล้ว สวยมาก เพราะว่าวันนี้มันเป็นเทศกาลจุดพลุ ของอะไรนะ ชาวพัทยาเนาะ วันนี้คนก็เลยค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ ที่บางแสนก็มีมาจุดบ้าง
ยายก็ได้ผูกฟิล์ม
เออ <chuckles> ดุจดั่งใจ
หากินง่ายโพด
เออ โอ้ สวยอยู่นะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณแอลหรือเปล่าคะ สวัสดีนะคะ โอ้ สวัสดีทุกๆคนนะคะ แวะมากดไลค์ให้ครับ ขอบคุณมากค่ะ ไม่มีพลุฟรีอีกบ่ ขอบคุณคุณแอลนะคะ <laughs> ครีเอเตอร์สาวอีกหนึ่งท่าน <laughs>
หืม อะไรเหรอ
อะ
อะไร
นี่ครีเอเตอร์สาวอีกหนึ่งท่าน นู่นหลานวิ่งเล่นอยู่ทุกคน อากาศดีมากเลยค่ะ อือ ว่าให้หยุดอีกแล้ว เขาจุดพลุทุกคน ดีจังเลย ดูดิ อื
กินง่ายโพด
ม ไม่ได้หากินง่ายๆอย่างนี้มานานแล้วอะ <laughs> โอ้ ตาย อากาศดีมากทุกคน ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้นะจ๊ะ
โอ้ไฟเย็นโคมลอยไหมคะ
<chuckles> พี่นาวาเล่นคนเดียวเลย
โอ้ไฟเย็นโคมลอยไหมคะ
อืม พลุไฟเย็นโคมลอยไหมคะ หลานเล่นคนเดียว <chuckles> ไม่ไปเล่นกับเพื่อนน่ะลูก
อยากเดิน
น่ะ เขาเล่นอยู่น่ะ อะไรนะยาย
ไม่อยากเดินตรงโป๊ะอ่ะ
อ๋อ ก็ไปสิคะ
ก็ไปดิไป creator ทั้งหลายที่เขาไปด้วยกันล่ะ
กูบ่ไปเด้อ กูย้าน
เอาไปไปมันเดินได้เหรอ
<laughs> อ้าว อยากเอาไปก็พากันไป
ไปไป เอาเข้าของ
โอ้
ไปบ้างเอาไป
อืม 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 ความรักสดใส เอาขาแตะๆก็เอา หนูก็ว่าสิขาไปแตะหนูก็เพิ่นคิดยาก
มันแข็ง
ว่าจะเอาน้ำไปแตะทะเลเล่นอยู่
เปียกไหมไม่เปียกหรอก
เดี๋ยวมารอบหน้าดีกว่าค่อยมาเรา
เปียก
<chuckles> น่าสนใจอยู่แบบนี้เขามาแบบนี้
หืม
อากาศแบบนี้นะ เออ <laughs> เฮ้อ มีไผเล่นนำหนู หนูก็เล่นผู้เดียวขวดน้ำเล่น มีไผจุดพลุอีกบ่
เอา ชิโน่ลูก
เดี๋ยวสักสิบนาทีก็พอแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปนะจ๊ะ นู่นทางนู้นก็จุดพลุอีกแล้ว บุก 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 ริมชายหาดทะเลนะคะ วันนี้ชายหาดบางแสนนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นทั้งไลฟ์สดและย้อนหลังนะจ๊ะ ไหนอะ <chuckles>
ว่า
เฮ้ย แหลมเลย <chuckles>
อะไรอ่ะ
แสงไฟชินจังกล้องถ่ายรูป
เอาเหรอ
อืม
ถ่ายดิ
อ่าอ๋อทำใจจริงจังเออน่ารักดีอ่ะ
<chuckles> เปลี่ยนดิ
โอ้ยจะตายแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ชักกะบี
เออจับไม่ได้
<chuckles> จับไม่ได้ จับไม่ได้
จับไม่ได้อ่ะ
<chuckles> โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อะไร ชุดนอนเรืองแสง อะ
ทำอย่างนี้ให้ไอ้เหมียวมันสิ
<chuckles>
รับรองมันเล่น
โอ้ทราย ทรายลูก
ใจเย็นลูก
อืม
โอ้โคมลอยไฟเย็นไหมคะ
อุ๊ย เจ้าตูดก้น
เออเนี่ยไอ้เหมียวชอบอ่ะ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกก้นดุกดิก ดุกดิก
อ๋อมันมันทำรูปได้
อืม อือ อืม <chuckles> พูดตลกไม่เอา ชิโร่ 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 ชิโร่กัดหำเด็ก โอ้ โอ้
จับได้ไหมล่ะ
หมีเข้าไปในจูดิ เอาเข้าไปในจู <laughs> เอาชิโร่เข้าไปกัดจูมัน <chuckles> <chuckles>
อืม
ไปแล้ว อืม เออ เออ พูดแล้วลงแล้วด้วย โอ้
คนดูไหมเนี่ยอีเป็ด
โอ๊ย ยี่สิบกว่าคน
ไอเนี่ยชอบแน่
เท่าไหร่นะ ยี่สิบกว่าคนผุนว่างหัน โอ้
น่าสงสาร
โอ้ย
อ่าตัวคนมีหมวกกันทีละอันสองอันเด้อหมวกเราก็มาแต่เราไม่ได้เอามาว่ะ
อืม โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ โอ๊ยแล้วมันเป็นชินจังเหรอ
เอาเหมือนจะไปนู่นแล้วลงมานั่งอยู่ทำไมล่ะ
อ่าก็เห็นหนูเล่นอยู่
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ